บรรยากาศลมทะเลสดชื่นอย่างนี้ค่ะ แน่นอนว่าวันนี้สีสันบันเทิงของเราพิเศษแน่ เพราะว่ามิ้นพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่ทะเลค่ะ กับฉากจบของกองละครสามี บรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างนั้นไปติดตามกันเลยค่ะ ถ่ายทำกันมานานถึง 8 เดือนเต็มจนกลายเป็นว่าผูกพันกับกองละครกองนี้ไปแล้วค่ะ ถึงฉากปิดกล้องของสามี ซึ่งมีทั้งคู่ของว่านมิ้นที่ต้องมาสารภาพความในใจกันกลางสะพานปลา และคู่ของพรีมเกรซซึ่งมีซีนอารมณ์ช็อตยากกันริมทะเล แม้ทั้งสองคู่จะบอกว่าค่อนข้างอาลัยอาวรณ์กองนี้เป็นพิเศษ แต่ก็ยังสามารถถ่ายทอดอารมณ์วิวสวีทหวานท่ามกลางลมทะเลออกมาได้อย่างซึ้งสุดๆ ปิดฉากความรักของคุณหญิงอ้ายและนายราบลงได้อย่างสมบูรณ์แบบทีเดียวค่ะ
วิวสวยตามใจ ผู้กำกับ
ผู้กำกับ
จะวางกล้องหรือว่าการจะถ่ายแล้วแบบ
มันค่อนข้างจำกัด
คือมันค่อนข้างที่จะย้อนแสงแล้ว
พระอาทิตย์มันส่องเต็มหน้าเลยค่ะมอง
แสงก็ คือไม่เห็นหน้าผมอะคือเห็นแต่พระอาทิตย์อย่างเดียวอะ
ไม่เห็นหน้าพี่เกด ก็ใจหายนะคะ ก็ใจหายเหมือนกัน เพราะว่าพิมก็ถือว่าแบบ
คือเป็นสมาชิกในบ้านผมคนหนึ่งอะ
ก็เป็นสมาชิก คือทุกคนเหมือนอยู่ในบ้านแล้วก็จะรักกันจะช่วยเหลือกันตลอดเวลา ความดราม่าที่ไม่เป็นดราม่าเลย คือเวลาเข้าฉากอะค่ะ ทุกคนก็จะดูซีเรียสทุกคนก็จะแบบตั้งใจกันมาก แต่ตอนซ้อมหรือว่าแบบก่อนอะไรอย่างเนี้ยค่ะ คือไม่มีความเป็นดราม่าเลยค่ะคือนึกว่าเป็นละครตลก
สนุกเหรอ ละครที่ชอบเรื่องดราม่าหรือว่าละครที่ค่อนข้างเนื้อหาเข้มข้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
เรื่องนี้ตัวละครก็เยอะครับรับรองสนุกแน่นอนครับ